อภิปรายงานเสวนานะคะซึ่งมีความน่าสนใจค่ะโดยญาติผู้ต้องหาอดีตนักเคลื่อนไหวและนักวิชาการจำนวนมากได้เข้าร่วมงานอภิปราย ร้อยแปด เหตุผลทำไมต้องนิรโทษกรรมนักโทษการเมืองโดยต่างเห็นพ้องกันว่าการนิรโทษกรรมนักโทษการเมืองนั้นจะเป็นการคืนความยุติธรรมให้กับผู้ที่ถูกดำเนินคดีอย่างไม่ยุติธรรมค่ะ
สามปี ที่ลูกสาวติดคุก ไม่เคยได้รับการประกันตัว ศาลก็ไม่เคยไต่สวนว่าลูกสาวทำผิดอะไร เขาส่งข้อมูลคนมา จากตำรวจตำรวจก็ส่งสำนวนไปให้อัยการอัยการก็อ่านตามตำรวจ แล้วก็จับลูกดิฉันมาขังคุกไว้ซึ่งลูกดิฉันไม่ได้ทำค่ะ
นางวาสนามาบุตรแม่ของนางสาวปัทมามูลนินเชื่อว่าลูกสาวของเธอไม่มีความผิดแต่ลูกสาวของเธอต้องถูกจองจำมานานกว่าสามปีแล้วโดยไม่เคยได้ประกันตัว ด้านนายอภินันท์บัวหภักดีบรรณาธิการภาพนิตยสารอสทเล่าถึงประสบการณ์ของเขาในฐานะอดีตนักศึกษา หก ตุลาที่ถูกสื่อฝ่ายขวาจัดกล่าวหาว่าแสดงละครล้อเลียนองค์รัชทายาทจนเขาถูกจำคุกถึงสองปีและได้นิรโทษกรรมเขาเชื่อว่าในจำนวนผู้ที่ถูกจองจำจากเหตุการณ์ชุมนุมเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กว่าพันคนมีจำนวนมากเป็นผู้บริสุทธิ์เช่นเดียวกับเขา
เวลาสองปีในคุกโดยที่ ไม่ได้ทำผิดอะไรเลย หน้าในบรรดาคดีตั้งพันพันกว่าคดีเนี่ยผมเชื่อนะครับ ว่าน่าจะมี คนอย่างผมเนี่ยไม่น้อยนะครับ ไม่น้อยน่าจะเป็น น่าจะเกินครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย บรรดาหญ้าแพรกทั้งหลายเนี่ยปล่อยเข้าไปเลยครับ คนไม่เคยติดคุกไม่รู้หรอกว่าไอการติดคุกนั้นมันยากลำบากขนาดไหนนะครับ ช้างสารชนกันก็ให้ช้างสารชนกันหญ้าแพรกก็ปล่อยเข้าไปเถอะครับขอบคุณครับ
ความเชื่อของนายอภินันท์นี้ได้รับการยืนยันโดยศูนย์ข้อมูลผู้ได้รับผลกระทบจากการสลายการชุมนุมเมษายนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หรือสปช.โดยศาสตราจารย์กฤตยาอาชวินิตกุลตัวแทนจากสปช.กล่าวว่าจากข้อมูลที่พบพบว่าหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมใช้กฎหมายกับผู้ต้องหาคดีการเมืองอย่างไม่เป็นธรรมในหลายรูปแบบจนทำให้ผู้ถูกจับกุมถูกตัดสินลงโทษเป็นส่วนใหญ่
หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมไม่ได้ทำหน้าที่เอื้ออำนวยให้เกิดความยุติธรรม ปกป้องและขยายสิทธิเสรีภาพของประชาชน หรือเคารพศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ โดยเฉพาะการใช้กฎหมายต่อกลุ่มคนที่เห็นต่าง เช่น บังคับหรือหลอกล่อให้รับสารภาพ บิดเบือนคำให้การ ไม่ให้ประกันตัว ไม่แจ้งสิทธิ์ในการติดต่อทนายหรือญาติ ตั้งข้อหาเกินจริง การใช้ดุลยพินิจของศาลที่ก่อให้เกิดความเคลือบแคลงใจ ยกตัวอย่างเช่นไม่มีไม่ยอมให้มีการประกันตัวนะคะในผู้ผู้ต้องคดีจำนวนหลายรายเนี่ยและไม่คำนึงถึงบริบททางการเมือง ตลอดจนถึงการที่ศาลไม่ตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายของพรกฉุกเฉิน ส่งผลให้ผู้ที่ถูกจับกุมและดำเนินคดีถูกศาลพิพากษาลงโทษเป็นส่วนใหญ่
ด้านศาสตราจารย์ธงชัยวินิจกุลกล่าวว่าเหตุผลสำคัญของการต้องนิรโทษกรรมก็คือการดำเนินคดีที่ไม่เป็นธรรม
ปัญหาเรื่องโทษการเมืองหรือการโทษกรรมมันมีหลาย
เพราะหากเที่ยงธรรมก็ไม่จำเป็นต้องมีการนิรโทษกรรม
ง่าย เมื่อไหร่มีนักโทษการเมือง มีเหตุจูงใจทางการเมืองเป็นการตอบโต้อาชญากรรมของรัฐเป็นการตอบโต้การที่รัฐทำร้ายประชาชนเนี่ยนะฮะ ถ้ากระบวนการยุติธรรมที่เที่ยงธรรมมีอยู่จริง เราไม่ต้องกลัวเราปล่อยให้เดินไปตามกระบวนการยุติธรรมยังได้เลย เพราะฉะนั้นเหตุผลประการที่สองที่สำคัญก็คือผมเห็นว่าเพราะกระบวนการมันไม่ยุติธรรม
สำหรับการจัดกิจกรรมนี้นะคะเกิดขึ้นในช่วงที่จะมีการเปิดสมัยประชุมสภาต้นเดือนสิงหาคมนี้ โดยวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ประชุมจะมีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับของนายวรชัยเหมะค่ะ